ขอเชิญร่วมอนุโมทนาบุญ ทอดกฐินสามัคคีณวัดไทรเกษมจริยคุณ ด้วยจิตศรัทธาอันบริสุทธิ์และพลังแห่งความสามัคคี ในปีพุทธศักราชนี้ พุทธศาสนิกชนทุกท่านจะได้ร่วมเป็นประจักษ์พยานแห่งบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ นั่นคือ งานบุญทอดกฐินสามัคคีณวัดไทรเกษมจริยคุณ ที่จัดขึ้นอย่างพร้อมเพรียงและงดงาม การทอดกฐินนั้น นับเป็นการทาน คือการถวายทานที่จำกัดด้วยกาลเวลา และมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่เกินจะประมาณ โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อถวายผ้ากฐินแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาช่วงไตรมาส
มีไปที่พักเขาอะไรใจไปนั่ง
ณอารามแห่งนี้ เพื่อให้พระสงฆ์ได้กลับไปใช้ประโยชน์ในพระวินัย
เจอที่ไหนครับ เรา
และเพื่อเป็นทุนในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
หน้าตา
และพัฒนาเสนาสนะต่างๆ ภายในวัดไทรเกษมจริยคุณให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป
ปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ
ครอบครัวนิมิต
ธัมมังอภิปูชยามะ
ผู้เป็นต้นบุญนำโดย ครอบครัวมั่งนิมิตเป็นเจ้าภาพกฐินหนึ่งกอง ครอบครัวศรีสุทธางกูรเป็นเจ้าภาพกฐินหนึ่งกอง ทั้งสองครอบครัวได้ร่วมใจกันเป็นเจ้าภาพ
ทำอะไร
ในการทอดกฐินสามัคคีครั้งนี้
ว่ามีปริ้นตรงปรินเตอร์ด้วย
ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความปรารถนาในการสร้างบุญกุศลร่วมกัน และเป็นแบบอย่างอันงดงามในการสืบสานประเพณีทางพระพุทธศาสนา จึงขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ทั้งที่ได้ร่วมถวายปัจจัยไทยธรรม หรือร่วมแรงกายแรงใจในการจัดงาน และท่านที่ได้เพียงรับทราบข่าวสารเท่านั้น
มาไง
ขอให้ทุกท่านได้โปรดร่วม อนุโมทนาสาธุ โดยพร้อมเพรียงกัน ด้วยการน้อมจิตยินดีในบุญกุศลที่ครอบครัวมั่งนิมิตและครอบครัวศรีสุทธางกูรได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบุญใหญ่นี้ และร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลของสาธุชนทุกรูปนามที่ได้ร่วมบุญมาในครั้งนี้ด้วยเถิด การอนุโมทนาบุญด้วยจิตที่ผ่องใส ก็เท่ากับว่าท่านได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของบุญกฐินสามัคคีนี้แล้ว ขออานิสงส์แห่งกฐินทานนี้ จงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และมีดวงตาเห็นธรรมสืบไป สาธุ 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 อนุโมทามิ
เป็นวัดไซเขาปรวนาตัวแล้วเพื่อพระพุทธศาสนา แม้แต่จะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ สองคณาจารย์ท่านสองท่านนี้ก็ยังให้ความอนุเคราะห์กับนี่ผอ.ท่านก็มานั่งดูนะครับ กลัวว่าครูจะหนีไปไหนนะครับ ท่านก็มานั่งดูนะครับ <laughs> พอนึกว่าไปที่อะไรสนามบินเนี่ยอะไรว่าพวกหิ้วของ airport แบบรับหิ้ว ใช่ไหมเนี่ย จากการ ดูของวัดไทยนะฮะ อาจารย์ภูเสน่ห์ เป็นอิน influ นะฮะตอนนี้เล่น TikTok อยู่ โด่งดังใน ทางด่วนก็ไม่บอกเราก็จะช่วยจูงดูสิช้าๆนะครับ
ช่วงนี้ ขอแรงคณะกรรมการนะครับ ยก อาหาร กลับไปที่เดิมนะครับคณะกรรมการวัดนะครับ นะครับขอแรงนะครับ
เอาคนยังมีเหลือเนี่ย ตอนนี้ กี่โมงเนี่ยตอนนี้กี่โมง ยังไม่เที่ยงเลยนะก็ ตั้งใจจะมา มาทอดกฐินที่วัดไทรนะครับก็ตั้งใจ <coughs> จะหาอะไรกินก็ ไม่ทันครับเพราะว่า เจอ เจอเจอพวกคนเป็นโรคหอบครับ ไม่กินนะหอบกลับบ้านกันเอาก็ดีก็ขอที่มันไม่ได้มาตั้งแต่มายังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย
เพื่อนำอาหารไปตั้งบนโต๊ะ
อันนี้ที่
เพื่อเลี้ยง อาหารร่วมกัน พร้อมทั้งธรรมกายและ ประธานกฐิน ทั้งหมด รับประทาน อาหารร่วมกันก่อน
ตัวใครตัวมัน ต้องสวยนะไม่สวยนะนะ
สวยด้วยแหมเนี่ยถ่ายเหมือนออกมันเหมือนแอนเซเลียมเลย
เย็นๆบอกไม่เอาดาวร้อนๆเออห้ามเผา
<laughs>